หอมหน่อยได้ไหมคะ เอาเอาไม่เอาไม่หอมหน่อยได้ไหมคะ เอาฟ้าร้องลูก ฟ้าร้อง อู้ ฟ้าร้อง
มามา
เอามาบัมหนูไปไหนล่ะลูก ไปไหน ทำไมต้องมาแย่งเราความสุข
ห้าขวบ
กลัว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 ไหมกลัวมากไหม กลัวมากไหม
น้ำเพชร
อ๋อโดนหัวแล้ว ขอหน่อย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อู้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าทำไมอะลูก
เข้าบ้าน
ทำไมถึงเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านทำไม
เรามาแล้ว
อะไรมา ฟ้าร้องเหรอ
ไปหลัง มา
หนูกลัวไหม
เดี๋ยวนี้
อยากกินหลัง
เข้าบ้านเข้าบ้านเนี่ยเข้าบ้าน
อยากโอ้ย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านหนูไม่เห็นยายเหรอลูก
เข้าบ้านแล้ว
โอ้โอ้ โอ้จับหูยายจับหู ยายจับหู เออโอเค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 เออ
มาจับ
ไม่ไม่ไม่ยาย ยายดมมือหน่อย
มาจับหู
เออไม่จับหูนะ
มัน
ประมาณประมาณทำไมเอาขอนมมามาอีกอันเดียวอ่ะ
มาจากหูเจน
เอาเมื่อกี้บอกไม่เอาจ้า
อันแล้วนี่มาจากอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ขวดอยู่เนี่ย
ไม่รู้แต่อันนี้เทใหม่กับอันบนห้อง
โอ้ เอาเทใหม่ดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็เทใหม่ได้นี่
จ๋า ฮะ
อันนี้ก็เทใหม่
ไม่อันเนี้ย
อ๋ออันนี้ไม่รู้
อันเนี้ย
อันนี้คือเอื่นข่อยมาอย่างนี้
มาขนของ มัดช่วยหน่อย มัดเอ้ย
แม่ไหน
ขนของช่วยหน่อยมัด มัดเอ้ยสองรอบแล้วค่ะวันนี้ มึงจะว่าไม่ยี่หวีใส่เสียตัวเก้า <laughs>
ว่าแต่อาบน้ำเมื่อกี้
เออ
กางเกงเมื่อวานแหมไปเซ็ตอันนั้นเจ้าได้เต้นกางเกงเหี้ยแหมพี่น้อง
ดี
กางเกงเหี้ยปุ๊บ
ไป
อ่ะเอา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 อย่างนี้เอาไหนเข้าบ้านก่อนดีกว่า
อ่าเป็นรูปภาพจะเก็บไว้ในห้องโน้นค่ะ
เพราะว่า
รูปภาพเก็บไว้ในห้องโน้นก่อนค่ะ ถ้าเป็นรูปภาพ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำยาล้าง
จ้ะ
ห้องน้ำก็เลยว่าเอาอันที่
อืม อันนี้ไว้ข้างนอก
เอาแล้วทำไมเมื่อกี้เอาไปนู่นล่ะ
เขาเมื่อคอยต้องคัดอีก เมื่อคอย
พูดมาไปพูดจ้ะ
เขาต้องคัดอีกว่าเขาสิเอาไว้มุมไหนมุมไหนสิอีกเอออันไหนมุมไหนเขาจะเอาขึ้นไปพุ่นแล้วก็เก็บเอาเก็บลงก่อนจะเอารูปแล้วจะไม่หน้าที่รูปเอารูปไป
เอาสรุปเอาไปนู่นหรือเอาไปนู่น
รูปเอาไปนู่น
ไปเอามาไหมบี
เจ้าเป็นคนต้อง เอายายแสงเอาไปลูกไป
สิไปแย่แฉงหยังเออเว้ากันแล้วว่ารูปเอาไว้ในห้องนั่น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 
โอ้ที่ไปเสร็จ
แม่นห้องแต่งตัวซ้อนั่น
เอาไปเป็นดำสิปะเนี่ย
เออ
ล่าสุด
แสงกูดับปืดโอ้ยเนี่ยเด็กแค่แค่คอยอื้อแล้วนะ
อัน แมงกอก
แม่งกอก
ออนมานะโมเรพี่พลอยเออแล้วเอาออกยังล้างยัง โอ้ขอบคุณค่ะ
นางฟ้า
อ๋อมันอยู่ข้างล่างไงแมงกอกเอาไว้ให้แม่ติ๋มไง เอา ทีนี้ก็จะเป็นคุณบอยศรีชัยเป็นคนกินละบัดนี้ อ่ะ ช่วยหน่อยนะ สวัสดีค่ะ จ้า โอ้ยยายแตนเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านเลยลูก เดี๋ยวยายเก็บของก่อนพี่น้องเอ้ยมุกข่อยเป็นรอบที่สาม สี่เที่ยว หนูอย่าเพิ่งมาลูกรถมารถมา มาทางนี้ลูกมาทางนี้มานี่มาหายายนี่ หายายมาหายาย นี่ไงรถรถมาละนั่นรถของ รถของมาแล้ว
ของทุ่มแข่งมา
อืมของมา ที่ยายไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้เพราะว่า ทำงานทั้งวันเลยจ้า
ก็แสง
เอาไปยังคือสียังคือเห็ดของปุ๊บปุ๊บปุ๊บปักแต่ก่อนมันเป็นไง
เออ เออเออเออ
อ่ะยังอีกกูบ้านี่
โอ้ยเอ็ดกระเปียก
นั่นกระแบกพาไปเนี่ยแตนนี่ละ บ่วางจักเสียหอบผ้าเขียวนั่น อ่ะเก็บช่วยหน่อยนะลูกนะเก็บช่วยยายหน่อยนะไป
โอ้ยเป็นหยังเพราะว่าเป็นน้ำยาเฮ็ดรถ
เออทอ
จะมัน
เออ
อันนี้เตารีด
เตารีดตกกันนี่ น้ำคือเมื่อวานนี่ เอาไปตั้งไว้เคียงซักผานบ่มันนี่ฝนตกแห้งๆมันค่อยไป น้ำไหลสดๆฝนมันอีกมันแห้งอีกมื้อตากแดดอีกก้อนยังใส่ นะ ผู้ใดสิมาเบิ่งซื้อนี่ให้เนี่ยเด็กน้อยย่างปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่น้อ มาจากกรุงเทพจ้าเพิ่นว่า <laughs> มาจากชลพฤกษ์จ้าพี่น้อง เข้ามาเจติยาจ้าพี่น้อง นี่รถคันหนึ่งซายุ่มหันมันบ่ได้เห็นบ่ ฮะ มันเลยเขาบ่ได้เห็นบ่สรุปแล้วมุกเจ้าต้องกลับเข้าไปเรามุกเจ้าก็ออกเมียทางพุ่น เอาไปใส่ไว้จังเอาไปลงเฮียนไม่ป้า มื้ออื่น มันเข้าบ่ได้โทรมาบอกแล้ว
เอาละอาได้บอกแกขึ้นเนี่ย
อาดมาพอดีติ
อืม ได้มาเม็ดแต่เสียมาคัดของเมืองเกิน
เออ
คัดแค่ข้าวมาก่อนมาคัดมืออื่น
เออ
ไปย้อนมาว่างก็ไปมันจึงมาว่าง
อ่า
หาบอมืออื่น
อ่า
มันจังไหน
ได้มามื้ออื่นมาก็ได้
เออจังจิแก้เมีย
อืม
เพราะว่ามัน
มื้ออื่นเขาเจ้าสิล้างเด้
ล่างอยู่
เออ
พอมาแล้วก็สิ
มาแล้วปุ๊บมาเอาก่อนเพิ่นเด้อ
มาเลย
เออมาเอาจังมาพี่
หลัง
ครับจังมาพี่จ้า
อยู่นี่
บ่
ป้ากัน
กะโหลกยัง
กระโหลกมาตากกล้วย
อยู่ใส่โอ้
เอาคือว่าสิว่าตากกล้วยแต่แม่
มันเป็นทางขึ้นไป
นี่ซ้ำก็จมไม่แจง
ตีเขาเขาทางน้ำแข็งได้บ่ สิบ่ได้อยู่ตีเนาะ เอาเขาทางน้ำแข็งไว้เนาะ จ้าจ้า แม่ลืมกล้วยเลยพี่น้อง
ร้อนแล้วน้ำอันเนี้ย
หนูจะไปไหนลูกจะให้ยายพาไปไหน
วันนี้
โอ้ยมาจบย้ายเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยน้องเพชรอะ เออก็สั่นเฮาเอาลงลงเอามืออื่นเฮามาคัดเด้อ คัดซอยกัน โอเคโอเคได้ได้
มาด้วย
มามัมด้วยมามัมหนูอยู่ไหนล่ะลูก อืม
ไม่เอาดีนะ
อ่า หนูคิดถึงยายไหม ไม่
ของมัด
จ้ะ
ของมัดร้านของมัดเด้อ
เออเข้ามาเด้อเข้ามาไหนอะลูก
ของมัด
อ๋อของมัดเด้อของมัด
ของมัดที่ยศ
ของมัดชยาเด้อ
ไม่ใช่ค่ะของแม่
ทำไมทำไมหนูไม่อยู่กับพ่อ พ่ออยู่ข้างบนไหม พ่ออยู่ข้างบนไหมคะ ทำไมหนูไม่อยู่กับพ่อล่ะคะ หืม
ช่วยช่วยช่วยตัวนี้ ช่วย
ของมัด
ของมัด มัดมาแล้ว วันนี้ขอดาวให้ยายหน่อย ขอดาว ขอดาวมีแต่ของเหรียญอีหล่าเลยล้วนๆเลยในห้องในบ้านหลังนั้น อืม
อืม
เออ เออหัวนอนอยู่รถคน คนมาหาเอาไอ้เต่าเพชร อืม อืม หอมแถวนี้แม่ไอ้แม่ข่อยได้ไหม แม่ข่อยไหม
ตีได้คนมันก็ได้ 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 ตีได้คนมันก็ได้
ขอบคุณค่ะนะ
เออ เออ
จับของแม่
โอ้จะเคาะรถโอ้ no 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 ไหน หกเก้าหกแปดสาม
เปิดไปขอขอ
ขอโทษเดี๋ยว ขอโทษไปอยู่ไหน ไปเอาเสื่อมานั่งเล่นตรงนี้ปะ มาด มาดเอาเสื่อมานั่งเล่นตรงนี้มีเสื่อไหมตรงนั้นอะ ไม่ได้ เนี่ย
หลัง เจอนั่ง
เออสอง
พ่อหนูขอ
อันนี้เราเข้าเอาเท้าหมูไม่ใช่เหรอ
มื้อน่ะหมอนวดมาลำเด้อ <laughs> มื้อน่ะหมอนวดไม่มุกหอยน้ำ
อันนี้เอาไปใส่มันนี่ป้องกัน
อะไรจ้ารวมมันก็ก่อนครับมูเจ้าจะมาพรุ่งนี้น่ะเดี๋ยวค่อยจะพาแยก โอ้เอาของเล่นมาให้หน่อย อย่า ขอบคุณค่ะ เอามาของเล่นมาให้หนูเล่นหน่อยเร็วเอากีแต้มากีแต้มา เอากีแต้มาเร็ว